ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยมากฝีมือจนหลายๆคนบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆสำหรับคุณชายชาตโยดมนะคะอยู่ในวงการบันเทิงมา 27 ปีเต็มๆค่ะยังสนุกกับการทำงานอยู่เลยและเขาบอกว่ามีช่วงที่เป๋ๆช่วงที่งงๆกับชีวิตอยู่บ้างนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือ passion กับการเป็นนักแสดงนั่นเองการเป็นนักแสดงค่ะมันมีมนต์เสน่ห์และมีความสำคัญมากๆนะคะตอนนี้ตนเองบอกว่าเราสนุกหาความแตกต่างนะของตัวละครให้มากยิ่งขึ้นด้วยบางบทเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันแต่ทำอย่างไรล่ะให้เรารู้สึกว่ามันเกิดความแตกต่างกันขึ้นและก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ตั้งใจมากๆกับการทำงานในวงการบันเทิงนะคะส่วนความสนุกรวมไปถึง passion ต่างๆของคุณชายชาตโยดมจะเป็นอย่างไรบ้างฟังจากปากคุณชายชาตโยดมกันค่ะ
เป๋คือแบบเป๋จากอาชีพนิดนึง
ค่ะ
หมายถึงว่ามีช่วงที่หนักสุดของไทยคือแบบช่วงที่มีลูกมากกว่า
ค่ะ
<laughs> แต่งงานแล้วมีลูกแล้วแบบไม่อยากแล้วอะไม่อยากคือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบ จะไม่อยากทำตรงนี้ไม่อยากเป็นนักแสดงไม่อยากคือแบบตอนนั้นอะมีช่วงจังหวะที่รู้สึกเหมือนเป๋แบบทำไมต้องออกมาทำงานทำไม
เออ
มันแค่แบบแค่ว่ามันเป็นช่วงชีวิตหนึ่งอะที่เรากำลังโฟกัสอยู่กับครอบครัว กับลูกความ มันคือความเห่อด้วยแหละที่แบบความใหม่สำหรับเราคือการได้เป็นพ่อคนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะอยู่ตรงนี้ไม่อยากจะแบบโดดพลาดโอกาสอะไรต่างๆในการที่จะเห็นเขาค่อยๆโตในแต่ละวันมันก็เลยรู้สึกแบบ แบบเหมือนอยากจะอยู่ตรงนี้มากกว่ามันก็จะเป็นช่วงเวลาสักหลายปีอยู่เหมือนกัน
แล้วอะไรดึงกลับมาคะทีนี้
<laughs> อะไรดึงกลับมา
เออ
คือสุดท้ายแล้วชายก็ยังแบบ ก็ยังอยากอยู่อะมันจะมีช่วงที่ลูกเริ่มเข้าเรียนเริ่มโตขึ้นมาปั๊บเราก็แบบโอเคเราอาจจะต้องหา อะไรที่เราไอ้ที่ยังโหยหาของเรากลับ มาเติมเต็มเราอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอเคมันได้ fulfill กับความเป็นพ่อในจุดหนึ่งแล้วเราก็เลยกลับมาทำในสิ่งที่เรารักได้อีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่านอกจากการทำงานแล้วอีกหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆคือครอบครัวก็ดูแลเลี้ยงคุณลูกนะคะตอนนี้ลูกกำลังน่ารักเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่าค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อนะคะอย่างคุณชายชาตโยดมนะคะขอให้สนุกกับการทำงานสนุกกับการเลี้ยงลูกนะคะ